25 24 ตุลาคม 2567 หลังจากที่เราไปสังเกตดูอาการของกิ่งกิ่งนี้แล้วนะครับ ปรากฏว่าเราเห็นขุยอยู่ตรงนี้ครับนี่มาดูใกล้ๆเลย นี่คือขุยของด้วงแมลงหนวดยาวนะครับ เนื่องจากว่ามันอยู่ในที่สูงเราก็เลยไม่สามารถที่จะกำจัดตรงนั้นได้ เราก็เลยตัดสินใจตัดลงมา แล้วมาผ่าแล้วมาเจาะดูเราจะเห็นชัดๆเลยครับนี่ครับ พอใช้มีดขูดดูเราก็จะเห็นเป็นรูนะครับ ซึ่งเป็นรูตัวนี้จะเป็นรูของหนอนด้วงแมลงหนวดยาวนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตัดดูว่ามัน ออกไปจากกิ่งนี้หรือยังนะครับ การที่เราจะดูแลที่อยู่ข้างบนนั้นปรากฏว่านี่ครับ นี่คือร่องรอยของรูแสดงว่าหนอนด้วงตัวนี้โตแล้วนะครับ เขาก็จะกินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้อีกทีหนึ่ง เมื่อตัดเสร็จแล้วก็เห็นเฉพาะร่องรอยเฉพาะบริเวณตรงนี้ ก็แสดงว่า ด้วงนั้น ออกไปแล้วนะครับ อาจจะถูก นกหรืออะไรมา จิกกินไปนะครับ เพราะว่าเราไม่เห็นอีกแล้ว ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ เราก็สบายใจได้นะครับ เดี๋ยวเราจะสำรวจดูอีกทีหนึ่งว่ามันยังเหลือตัวไหม ไม่มีนะครับ นี่คือจุดเดิมที่เราตัดจุดนี้คือ ตัวเดิมของเขานะครับ เราตัดออกไปแล้ว ตรงนี้ไม่มีรอยก็แสดงว่าจุดที่เราตัดจากกิ่งใหญ่นั้นไม่มีหนอนลงไปนะครับ เราก็มาสำรวจดูตรงนี้นี่ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของด้วง แมลงหนวดยาวเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องแก้ไขในช่วงที่หมดฤดูฝนอย่างนี้แหละครับ เราจะต้องหมั่นสำรวจดูบ่อยๆ ถ้าหากว่า เห็นรอยน้ำเยิ้มๆให้สันนิษฐานว่ามีหนอนเจาะนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ถ้าหากว่าเราตัดไม่ได้เราก็ใช้ ปัจจัยในการฉีดมดที่มันเป็นเหล็ก ฉีดเข้าไปในรู จากนั้นเอาดินเหนียวนะอุดรูไว้ แล้วขั้นตอนที่3ก็คือเอาปูนแดงทา ถ้าทำได้ แบบนี้ถือว่าจบไปเลยนะครับ คือหนอนที่อยู่ข้างในถูกเรา พ่นอะไรใส่เข้าไปแล้วอุดรูไว้เมื่อไม่ให้อากาศเข้าไปเขาก็ตายนั่นเอง โอเคนะครับ ก็ถือว่าสิ้นสุดการดูแล แต่ทีนี้ในหนึ่งต้นมันอาจจะมีหลายรูหลายกิ่งที่ถูกทำลายนะครับ สำหรับต้นนี้เราก็เอากิ่งนี้เราก็เอาออกมาจากต้นนั้นนะครับ ซึ่งมันมีลักษณะป่วยอยู่แล้ว เราต้องหมั่นสำรวจดูบ่อยๆครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ โอกาสดีในการที่เราจะสำรวจตามต้นทุเรียนต่างๆในช่วงเช้า ถ้าสายไปแล้วมันแห้งมันจะมองไม่เห็นเราจะต้องสำรวจทุกวันให้ละเอียดเลยแต่ละต้นนะครับ เป็นเรื่องของ หนอนด้วงที่เกิดจากแมลงหนวดยาวที่มาวางไข่ไว้ในช่วงกลางฤดูฝนพอหมดฤดูฝนเราดำเนินการแก้ไขตาม ถ้าเอาออกหมดในตอนนี้ได้ก็ถือว่าจบไปรอกันปีหน้าสวัสดีครับ